สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องวัสดุอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์ค่ะ ครูผู้สอนว่าที่ร้อยตรีหญิงนารีรัตน์ ปันดี หรือครูปูนั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์นะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนรู้จักกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย แต่วันนี้ครูปูจะมาทำความรู้จักให้กับนักเรียนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกวิธีการใช้การเก็บรักษาอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ได้ค่ะ สอง นักเรียนสามารถวาดภาพอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์ได้ถูกต้องตามชื่อและวิธีการใช้งานค่ะ สาม เห็นคุณค่าของอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์ค่ะ และ สี่ เห็นความสำคัญของงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์นะคะ นักเรียนดูจากภาพวาดกำแพงพวกนี้ หรือไม่ถ้านักเรียนอยู่ที่โรงเรียน นักเรียนก็จะเห็นครูปูที่กำลังวาดกำแพงอยู่ และทีนี้นักเรียนจะต้องรู้ว่ากำแพงที่ครูปูวาดนั้นใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์ไม่มีเพียงแค่การวาดภาพเท่านั้นนะคะ การปั้นก็เช่นเดียวกันค่ะ การปั้นเป็นงานทัศนศิลป์ที่จะต้องใช้อุปกรณ์ในหลายๆอุปกรณ์เข้ามามีส่วนช่วยเหลือค่ะ งานทัศนศิลป์มีวิธีการสร้างสรรค์หลากหลายวิธี แต่ละวิธีมีการใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไป ตามรูปแบบของงานนั้นๆค่ะ ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ เราต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น ยางลบ ดินสอ สีต่างๆ จานสี พู่กัน ดินน้ำมัน เป็นต้น เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาดและเก็บรักษาให้ถูกวิธี วัสดุอุปกรณ์ในงานทัศนศิลป์ชิ้นที่หนึ่ง คือ ดินสอ ใช้ในการขูดขีดให้เกิดรอย เราใช้ดินสอในการวาดภาพ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วต้องเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ สอง ยางลบ ใช้ยางลบลบรอยดินสอที่ไม่ต้องการ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรทำความสะอาดยางลบ โดยใช้นิ้วถูสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ออก แล้วเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ สาม ดินสอสีไม้ ใช้ในการระบายสีให้เกิดสีสันสวยงาม ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไปแล้ว ไส้ของมันกุดลง ให้เราใช้กบเหลาดินสอ เหลาให้แหลม เมื่อใช้เสร็จแล้วควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ สี่ ดินน้ำมัน ใช้ในการปั้น สามารถเก็บรักษาได้ง่าย และนำมาใช้ใหม่ได้หลายครั้ง เมื่อใช้เสร็จแล้วควรเก็บแยกสี ไม่นำไปผสมกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าดินน้ำมันแข็งตัว ให้นักเรียนนำดินน้ำมันไปตากแดด แต่อย่าตากนานมากเกินไปนะคะ ไม่งั้นดินน้ำมันจะละลาย ตากแค่ให้พอนิ่ม ให้ปั้นได้พอค่ะ ห้า สีโปสเตอร์หรือสีน้ำ ใช้ระบายสี เมื่อใช้ให้ตักสีออกมา ผสมน้ำตามสัดส่วนที่เหมาะสม เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ปิดฝาให้สนิท ก่อนนำไปเก็บเพื่อป้องกันสีแห้งค่ะ หก จานสี ใช้แบ่งสีจากหลอดหรือขวด และใช้ผสมสี เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้งก่อนนำไปเก็บค่ะ จานสีมีลักษณะหลายรูปแบบแล้วแต่เราจะชอบค่ะ พู่กันใช้ระบายสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ เมื่อใช้เสร็จแล้ว ล้างขนพู่กันให้สะอาด แล้วลับปลายขนพู่กันให้เรียบแหลม ทิ้งไว้ในทิ้งไว้ให้แห้งก่อนเก็บนะคะ ควรหาหลอดมาสวมตรงพู่กันด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ขนบิดงอค่ะ แปด กระดาษวาดเขียน ใช้ในการรองรับการวาดภาพ ควรเก็บรักษาไม่ให้ยับหรืองอค่ะ อ่า นักเรียนเรามาดูที่เกมทายสิอะไรเอ่ย อะไรใช้ในการร่างภาพ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกในภาพคือ ดินสอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยใช้ในการลบรอยดินสอ นักเรียนเห็นในภาพไหมคะ นั่นคืออ่านว่า ยางลบค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยใช้ในการรองรับการวาดภาพนะคะ เห็น เห็นรูปไหมคะนักเรียน นั่นคือ กระดาษค่ะ กิจกรรมประจำสัปดาห์นี้นะคะ ครูปูจะมีใบงานให้นักเรียน โดยที่ให้นักเรียนเขียนชื่ออุปกรณ์แต่ละชนิดใต้ภาพให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงาม ก็คือเดี๋ยวครูปูจะมีภาพอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ดินสอ ยางลบ กระดาษ สี แต่นักเรียนจะต้องเขียนชื่ออุปกรณ์นั้นใต้ภาพให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนะคะ หากนักเรียนคนใดมีปัญหาสามารถสอบถามครูปูมาได้เพิ่มเติมเลยนะคะ หรือมีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เช่นกันค่ะ ในวันนี้ครูปูก็ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ